สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ อ่า gta อะไรนะ ไฟว์ เอ็ม ใช่ไหม อ่า วันนี้เราก็จะมา อ่า ในสไตล์ชิวๆของวันของปีใหม่กันนะครับ ก็อย่างที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยเกี่ยวกับ อ่า อดีตปัจจุบันนะครับ อ่า ซึ่ง วันนี้ก็ขอสไตล์ชิวๆแบบในวันปีใหม่กันหน่อยว่าขออวยพรอะไรเงี้ย อ่า ก็เนื่องจากว่าหายเป็นทุย หายไปเป็นเวลานานเลย ซึ่งเราไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ซึ่งผมติดธุระ อ่า ช่วงนี้ก็ว่างแล้วหยุดยาวด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ทุกคนนะกลับบ้านกลับช่องนะ ขับรถอะไรให้ระวังกันด้วยนะครับ ซึ่ง อันตรายนะครับ บางคนระยะไกล อ่า บางคนก็กลับต่างจังหวัด บางคนก็กลับต่างประเทศ ก็แล้วแต่คุณนะ ซึ่ง อ่า ทำไมไม่มีคนเลยวะ โอเค เอา เอาเป็นว่าเขากลับต่างจังหวัดกันแหละ รู้สึกมันเงียบมากเลยเลยแบบ อ่า ซึ่งผมลองเข้าไปดู ใน ไฟว์ เอ็ม ในนี้ มันเงียบมากเลยไม่มีอะไรสักอย่างเลย เออ ก็เลยแบบมาเดินเล่นชิวๆกันหน่อย ก็เสียงไอ้มอไซค์เมื่อกี้ เออ เมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เอาเป็นว่ามันเป็น ขำๆแล้วกันนะ อย่าไปซีเรียสนะ ช่วงใกล้ปีใหม่นี่ก็ระวังระวังกันด้วยนะ ขี้เมา ขี้ยาเยอะนะครับ อ่า ซึ่งเราไม่ค่อยจะไปไหนหรอก แต่ว่ามาแจ้งว่า อ่า วีล็อกผมไม่ค่อยได้ทำแล้ว ซึ่ง สองคนเราแตกแยกกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้น มีพบก็ต้องมีจากนะครับ ซึ่งเป็นเวลา นานเหมือนกันที่เราได้เจอกัน ตอนนี้เราไม่ได้เจอกันแล้ว คงไม่ได้ทำวีล็อกด้วยกันแล้วแหละ ขอให้มีความสุขครับกับปีใหม่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ และทุกทุกคนนะครับ ก็ที่ติดตามนะครับ ผมขอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมติดตามหรือมาร่วมสนุกกันนะ ซึ่งคลิปจะน่าดูหรือน่าเบื่อหรือเฮฮาอะไรก็ตาม แต่ละคลิปว่า ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก่อนจากไปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะลง อ่า ประมาณห้าทุ่ม ห้าสิบเก้าประมาณนี้พยายามจะลงไวสุด จะพยายามนะครับ อ่า ขอบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วมติดตามมาร่วมคุยพูดคุยกัน แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆ เอาปีมาทุยเอาอีกแล้วลิ้นพันอีกแล้ว ปีหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นคลิปอะไรก็โปรดติดตามนะครับ ซึ่งวีล็อกอาจผมอาจจะทำคนเดียว หรืออาจจะมีทำเล่นๆกับเพื่อน หรือจะเป็นแฟนคนใหม่หรือยังไง ซึ่งคนเก่า ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็มีอะไรที่ค้างคากันใจก็ขอโทษ ขอโทษทุกอย่างนะที่ ทำให้เสียใจหรืออะไรก็ตาม ผมไปกดโทษกันนะ ถ้าดูคลิปนี้นะ ขออภัยในเสียงไก่ซึ่งแทรกเข้ามานะซึ่งแม่งขันเลยตอนนี้ก็มาไม่รู้ ก็งงเหมือนกัน พูดจนเช้านะครับ ซึ่งเราอ่า ในวันในปีเก่านะครับ ซึ่งผ่านร้ายผ่านดีมาเยอะนะครับ การเรียนรู้แต่ละปีนี่คือแบบมหาศาลนะครับ ซึ่งเราโตขึ้นนะครับ ซึ่งเราคิดมากขึ้นหรือว่า อะไรที่แบบเป็นบทเรียนนะก็ขอให้เก็บไว้ในเป็นความทรงจำหรือก็ เอามาเป็นเรียนรู้ในปีใหม่นะครับ ซึ่งทุกๆปีนี้เราแบบ มีอะไรที่เปลี่ยนกันเยอะนะ ซึ่งดีและไม่ดีนะปะปะปนไปนะไปไปเรื่อยนะ แต่ละคนนี่แบบอ่า บางคนก็อาจชีวิตดี บางคนอาจชีวิตไม่ดี บางคนอาจจะจน บางคนอาจจะรวย คนอาจฐานะปานกลาง อะไรก็ตามนะ ขอให้สู้ๆนะครับ สู้ๆทุกคนนะครับ สู้ๆรวมถึงผมด้วยนะครับที่สู้ๆเหมือนกันนะ สู้ๆสู้ๆตลอดอ่ะ ซึ่งอ่าไม่ได้เคยสมหวังในความรักเลย ซึ่งอ่าแฟนอ่าคนคนที่แล้วนี่เขาทำดีมากดีทุกอย่างที่ผมแบบ ยอมรับนะครับเลยว่าผมไม่ดีเองนะผมไม่ดีเอง ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มาอะไรหรอกก็ หนักมาพูดให้เตือนเป็นความทรงจำหรือว่า ในคลิปอ่าที่ผ่านมาที่เราได้ทำไปไว้แล้วเราก็ย้อนมาดูใหม่เนี่ย อ่ามันจะเป็นอะไรที่เราพูดอะไรไว้มั่งเตือนสติตัวเองหรือคนอื่นอะไรก็ตามนะครับคลิปนี้ก็ทนฟังบ่นกันหน่อยนะครับซึ่งเราไม่ค่อยได้บ่นนะบ่นแต่อะไรก็ไม่รู้ในเกมนะครับซึ่ง แต่ละอย่างนี่ถาโถมกันมาก ปัญหาแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งยังไงก็สู้ๆในวันปีใหม่ขอให้เริ่มในสิ่งที่ดีๆ อนาคตที่ดีๆหรือ ทำชีวิตให้มันดีขึ้นอ่าอะไรที่อยู่ในปีเก่านะก็ลืมๆมันไป หรือว่าเป็นบทเรียนกันไปขอโทษกับอ่า คนเก่า <laughs> อีกแล้วเหรอคุณต้องแบบไม่ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จกับความรักเลยอะเวลาที่ <laughs> มันเจ็บ มันเจ็บทุกปีอะ อะไรที่กับ อะไรกูเนี่ยโอเคก็พูดจนเช้านะอ่าเช้าไวอย่างวะเอาเป็นว่าขอบคุณอ่าทางเซิร์ฟอันนี้ด้วยนะครับขอสถานที่พูดหน่อย <laughs> ซึ่งไม่มีละ อ่า จี ดี gta ออนไลน์ก็ โดนนะครับไปซึ่งไปเล่นอะไรพี่เลนกับเพื่อนเนี่ย ไม่น่าเลย เศร้า ก็ขอให้มีความสุขกับ Happy New Year กับสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุขนะ กับวันปีใหม่ Happy New Year ครับ ทุกคน บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยอ่าในปีนี้ ขอให้สู้ๆทุกคนนะบ๊ายบายครับ พูดจนเช้าเลยเนี่ยเจ็บคอแล้วเนี่ย ขอตัวไปพักก่อน